เอ๋ซ่า ชวนแดก ชาแนล มาแล้วจ้า
กราบสวัสดีครับผมเจอกันแล้วครับผมกับเอซ่า ชวนแดกครับผมวันนี้มาเจอกับเอซ่า
Wow.
ชวนครัวครับผมวันนี้ครับผมมาต้ม ต้มยำนะครับผมไข่ปลายี่สกครับผมนี่ครับใส่กับเห็ดนางฟ้าครับผมนี่นะครับผมเอามาดูส่วนผสมแล้วครับผมว่ามีอย่างไรบ้างครับผมนี่แหละครับผมอันแรกครับผมคือพริกขั่วนะครับผมหรือว่าพริกทอดนะครับผมนี่นะครับคั่วเสร็จแล้วครับผมต่อด้วยนะครับผมแป้งหวานครับผมแป้งหวานเสร็จครับผมรสดีครับแล้วก็คนอร์ครับผมซีอิ๊วขาวครับกะปิครับผมหอมหัวใหญ่ครับมะเขือเทศครับผมนี่ครับแล้วก็มะนาวครับผมมะนาวจะไคร้เห็นแล้วครับผมนี่ก็จะไคร้นะครับผมจะไคร้ครับผมครับผมก่อนอื่นเรามาใส่น้ำลงไปครับผมตอนนี้เราต้มน้ำเสร็จแล้วนะครับผมเอามาซอยจะไคร้แล้วครับผมต่อไปครับผมข่าครับผมขั้นตอนต่อไปครับใส่กะปิครับผมนี่ครับกะปิลงไปตามด้วยคนอร์ครับผมสองก้อนครับผมเพื่อความอร่อยครับผมต่อไปครับผมซีอิ๊วครับผมซีอิ๊วขาวครับผมลวกต่อไปครับจนให้น้ำมันเดือดนะครับผมตอนนี้น้ำกระเดือดแล้วครับผมเอามาใส่ไข่ปลาแล้วครับผมไข่ปลาเราลงทีละชิ้นนะครับผมก้อยลงนะครับผมรอสุกสักครู่ครับผมเดี๋ยวเรามาปรุงรสกันครับผมครับผมตอนนี้น้ำก็เริ่มเดือดแล้วครับผมเอามาซอยหอมหัวใหญ่เลยครับผม ครับผมตอนนี้เราใส่หอมหัวใหญ่ครับมะเขือเทศครับเรามาเพิ่มความนัวครับผมคือน้ำปลาร้าครับผม ใส่ลงไปแล้วครับผมใส่นิดหน่อยนะครับผมเพื่อความนัวครับผม แหม เอามาปรุงรสกันเลยครับผม นี่ครับ ผงชูรสครับผมหรือว่าแป้งหวานครับคนเหนือเขาว่าแป้งหวานนะครับผม ใส่เข้าไปครับผม ต่อไปครับ รสดีครับผม รสดีนะครับไม่ใช่รสเสียนะครับผม รสดีใส่เข้าไปครับผม นี่เพิ่มความอร่อยนะครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม ต่อไปครับผม พริกแห้งครับผมพริกแห้งคั่วนะครับผม เรามาบีบใส่แล้วครับผม เพิ่มความเผ็ดนะครับ ตอนนี้เราปรุงเครื่องปรุงเสร็จมาแล้วครับผมเรามาเพิ่มความเปรี้ยวกันครับผมความแซ่บความนะครับ มาเลยครับผม เพิ่มมะนาวครับผม มันจะแซ่บหรือเปล่า อืม เหมาะครับผมสุดยอดครับผม มาขั้นตอนสุดท้ายครับผม เรามาใส่เห็ดนางฟ้ากันเลยครับผม นี่ครับผมเห็ดนางฟ้าครับผม ครับผมใส่ปรุงรสครับผม น้ำปลาครับผม เพิ่มความเข้มข้นครับผม ต่อไปครับเราปิดท้ายด้วยผักชีหอมต้นหอมครับผม นี่ครับ ดูครับดูไข่ปลาครับผม
Wow.
โอ้โห เดี๋ยวก่อนนะครับผม ดูไข่ปลาครับผมเสร็จแล้วครับผม เดี๋ยวเรามาใส่จานกันครับใส่ถ้วยกันครับผมเดี๋ยวเราไปกินกันครับผม
A few moments later.
ครับสวัสดีครับผมอีกครั้งหนึ่งครับผมเจอกันแล้วครับผมวันนี้เอซ่าเข้าครัวแล้วครับผมหรือว่าชวนครัวครับผมวันนี้ทำเมนูครับผม ต้มไข่ปลายี่สกครับผม แบบจัดจ้านครับผมนี่ครับ ต้มยำปลายี่สกครับผม ใส่เห็ดนางฟ้าครับผมดูครับโอ้ Fc ดูครับ สุดยอดสุดยอดครับผม ครับกินกับบรรยากาศเชียงใหม่วันนี้ครับผม ครับผมผมขอขอบคุณนะครับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับผมที่ Fc ทุกท่านกดติดตามกด subscribe ผมเรื่อยมานะครับผม แม้ว่าในประเทศก็ดีต่างประเทศก็ดีหรือว่าญาติอาเซียนเฮาก็ดีนะครับผม ผมขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับผม มา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมนะครับผมในมือนี้มือนึง เมนูนี้นะครับผมไปลุยครับผม เหมาะครับผม โอ้โหดูครับ Fc ครับ โอ้โหไข่ปลาครับผม ฮ้อนอยู่ครับฮ้อนอยู่ครับ ทั้งใหม่ๆแล้วครับผม อืม อืมเหมาะครับผม อืม อ๋อลวกปากครับผม โอ้โห ไปเข็มสักหน่อยครับผม โอ้โห แซ่บครับผมพี่น้อง โอ้โหไข่ปลาครับ อืมเหมือนดุนๆแล้วครับผม อืมโคตรร้อนครับผม โอ้โห สุดยอดครับผม อืม โคตรร้อน อื้อหือ แบบร้อนๆครับผม ลวกลิ้นเลยครับ โอ้โห มันพูดถึงครับผม ความอร่อยความแซ่บ เห็ดนางฟ้าครับผม มันอมฮ้อนเลยครับผม น้ำก็ฮ้อนเห็ดนางฟ้าก็ฮ้อนครับผม อืม ดูไข่ครับอืม ดูครับ สุดยอดครับผม อืม ใหญ่เกินครับผมยัดเข้าปากไปเลยครับ โคตรใหญ่ครับ ดูครับ โอ้โห โอ้โห ทั้งเผ็ดทั้งร้อน ครบวงจร จะไข่ ฮ่าสมุนไพรทั้งนั้นครับผม อืม โอ้โหไข่ปลาเต็มเต็มครับผมรู้ว่า โอ้โห โอ้ ยอดครับผม โอ้โหเยอะมากๆครับผมไข่ครับ โอ้โห <coughs> ร้อนครับผม ลิ้นเลิ้นระบมหมดครับ อืม ไข่เยอะมากๆครับผม น้ำก็แซ่บ โอ้โห ขอแล้วครับผม อืม จานครับ อืม โอ้โห โอ้โห ดูครับไข่ปลาเป็นยวงๆเลยครับผม กินได้หยุดไปแล้วครับผม น้ำก็แซ่บ ความเผ็ดก็เปรี้ยว ความเผ็ดก็แซ่บ เข้าลงตัวกันแล้วครับ มะนาวก็เปรี้ยว เข้าลงตัวแบบ บ่ฮู้จะบอกจะบรรยายอย่างไรครับ ผม ใหญ่มากๆ กินเสี้ยงบ่เสี้ยงหมดนะครับ โอ้โห โอ้โห สุดยอดครับผม ครับผมช่วงท้ายนี้ผมขอขอบคุณนะครับผม Fc ทุกท่านนะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้นะครับผม อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจผมในการทำงาน เข้าครัวอย่างวันนี้นะครับผม สุดท้ายนี้ต้มยำ ไข่ปลายี่สกใส่เห็ด นางฟ้า นะครับอร่อยครับผม ในมื้อนี้ ผมโคตรเยอะครับผมมันใหญ่มากๆครับผมดูครับ ดูครับ มีหลายดุ้นครับผม สุดยอดครับผม ผมไหวแล้วครับ ความอร่อยนี่ความกลมกล่อมนี่ลงตัวครับผม คลิปหน้านะครับผมจะทำครัวอย่างนะครับเข้าครัวอย่างนะครับผมขอกดติดตามกดติดตามผมนะครับผม ช่วงท้ายนี้ขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับผมที่กดติดตามผมนะครับ ผมผมตัวลาไปก่อนครับผมในมื้อนี้ ตู้บักกะทอบ บักกะเก่งนะครับเพราะว่า มันฮ้อนปากฮ้อนนะครับเพดานปากครับผม ครับผมผมขอลาตัวไปก่อนครับผมสวัสดีครับ